แมท ภีรนีย์ตื่นเต้นหวนรับงานละครในรอบ สาม ปี เผยแอบเกรงใจสงกรานต์แฟนหนุ่มให้ช่วยดูกลัวไม่เรียบร้อยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบ สาม ปีสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทยล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมเดินพรมแดงในงานซุปตา สองห้าศูนย์ Gala Night วันก่อนที่สยามพารากอนแมทได้เปิดใจเตรียมกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบ สาม ปีและยังเผยถึงเรื่องที่หลายคนชมสวยในชุดว่ายน้ำสาวแมทบอกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองมีแอบเกรงใจหวานใจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นิดนึงเพราะกลัวจะไม่เรียบร้อยไปหรือเปล่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครไม่แน่ใจว่าบอกได้หรือยังแต่ตอนนี้รับแล้วหนึ่งเรื่องค่ะเป็นบทที่ไม่เคยเล่นค่ะและเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นว่าจะรับบทนี้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างลงตัวกว่านี้นิดนึงก็น่าจะได้รับทราบพร้อมกันตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องเลยค่ะบทยังมาไม่กี่ตอนน่าจะอีกสักพักเลยค่ะแฟนๆเรียกร้องกันมาตลอดขอบคุณเสมอเลยค่ะทุกคนที่ให้กำลังใจและรอดูละครอยู่ค่ะเป็นการกลับมาเล่นละครในรอบสามปีใช่ไหมใช่ค่ะในรอบสามปีได้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ยังไม่เริ่มขั้นตอนเลยค่ะก็คงต้องเคาะสนิมกันหนักเหมือนกันล่าสุดใส่ชุดว่ายน้ำคนชมว่าสวยเยอะจริงๆแมทอยากลงนะคะแต่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่โตพอจริงๆช่วงซัมเมอร์จะมีหนังสือติดต่อมาเยอะมากถามว่าพร้อมที่จะถ่ายชุดว่ายน้ำหรือยังก็แอบอยากถ่ายนิดนึงนะคะแต่ที่เห็นใน อินสตาแกรม คือพี่ๆที่ส่งชุดมาให้ก็เลยขอหน่อยนานๆทีอยากมีชุดว่ายน้ำเก็บไว้สวยๆเหมือนกันแล้วให้สงกรานต์ดูก่อนไหมนิดนึงค่ะก็เกรงใจเพราะบางทีเราดูว่าเหมาะสมแล้วนะแต่ก็ให้หลายๆคนดูไม่ได้ให้เขาดูคนเดียวพอไปเที่ยวกับมิวก็ให้มิวช่วยเช็คด้วยว่าเกินไปหรือเปล่าไม่เรียบร้อยไปหรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ